สวัสดีครับผมตาวินัย วันนี้ผมจะมาบรรยายถึง วิธีการป้องกัน อัลไซเมอร์ อย่างน้อยก็คงจะ ให้ เบาบางลงได้ โดยการ กระดิกนิ้ว ตามเสียงนับ 1หมายถึง นิ้วโป้ง 2หมายถึงนิ้วชี้ 3หมายถึงนิ้วกลาง 4หมายถึงนิ้วนาง 5หมายถึงนิ้วก้อย จำไว้นะครับถ้านับ1ให้ยก นิ้วโป้ง ถ้านับ2ให้ยกนิ้วชี้นับ3ให้ยกนิ้วกลาง นับ4ให้นับนิ้วนางถ้านับ5ให้ยกนิ้วก้อย เอานะครับเอาเดี๋ยวนี้เลย
เช็ดเลยแล้ว
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
เอาขึ้นมาให้ด้วยเอาขึ้นมาให้ด้วยเอาที่ spawn ขึ้นมาให้ด้วย เช็ดด้วยเอาที่ spawn ขึ้นมาให้ด้วย
1 2 3 4 5 1หมายถึงนิ้วโป้ง
กล่องใต้บันได
2หมายถึงนิ้วชี้3หมายถึงนิ้วกลาง 4หมายถึงนิ้วนาง 5หมายถึงนิ้วก้อย จำไว้นะครับท่านทำตามได้ทุกเมื่อ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ถ้าท่านสามารถยกนิ้วกระดิกนิ้วได้คล่องแคล่วตามเสียงนับ
จัดการเรื่อง
ท่านก็จะมีความปลอดภัยจากอัลไซเมอร์นะครับ
เอาเลย
สวัสดีครับ